สวัสดีครับวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะ ได้มายิงกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องวิธีการเล่นในหลายในหลายๆแบบนะครับ ก็เราอาจจะแบ่งเป็นการเล่นแบบหนึ่งก็คือบางคนก็แบบชอบวิ่ง ขึ้นไป ยึดพื้นที่ ที่สูงที่สุด ซึ่งอาจจะเป็นตำแหน่งที่ ดี ในการที่กันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามขึ้นมาได้นะครับ มันก็สนุกตอนที่ได้วิ่ง แล้วระหว่างวิ่งเราก็ได้ลุ้นว่าเอ๊ะเราจะโดนยิงไหมหรือว่าเราจะไปถึงที่โดยที่ไม่โดนยิงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็พอไปถึงในตำแหน่งที่สูงแล้วเนี่ย ข้อดีของมันก็คือหนึ่ง ทำให้ฝั่งตรงข้าม ขึ้นมาสูงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราโดนเรา เอ่อยึดพื้นที่ไว้ได้เยอะแล้วสองก็คือ เอ่อปืนที่ใช้เนี่ย ลูกกระสุนเนี่ย มันก็จะไปถึงเป้าได้เร็วกว่าคือมันจะเป็นระยะแม่นของปืนเรานะครับ คือยิ่ง ยิ่ง ระยะระหว่างเรากับฝั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิ่งไม่ไกลกันมากเนี่ย ลูกกระสุนก็จะไปถึงได้เร็วนะครับเขาก็จะหลบได้ยาก แล้วก็ความเพี้ยนเรื่อง เรื่องแรงลมที่จะมาพัดลูกเอ่อให้ออกไปนอกทิศทางเนี่ยก็จะน้อยลงด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีก็คือหนึ่ง สนุก อะดรีนาลีนหลั่งตอนที่วิ่งขึ้นสูงๆจังหวะแรกสองก็คือเมื่อไปถึงแล้วเนี่ย ระยะระหว่างเรากับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะใกล้ขึ้น ทำให้การยิง มีประสิทธิภาพได้ดีขึ้นเพราะว่าลูกจะ ถึง ฝั่งตรงข้ามโดนฝั่งตรงข้าม ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็แม่นขึ้นเพราะว่าระยะมันจะไม่ไกลเพราะยิ่งยิงไกลๆเนี่ยมันก็พออาจ ลูกมันอาจจะยิงตรงไปสักสามสิบเมตรพอ พอถึงสามสิบห้า สี่สิบคราวนี้เผื่อมีลมมาปุ๊บก็ถ้าใช้ลูกหนักไม่พอก็ปลิวเกือบเกือบจะถึงปุ๊บอ้าวมันเลี้ยวออกซะงั้นน่ะก็ เป็นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งเร็วก็ สนุก ถึงเป้าได้เร็วยิงฝั่งตรงข้ามได้เยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียก็อาจจะมีตรงที่หนึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นสนามธรรมชาติเนี่ย ซึ่งมันอาจจะพื้นที่อาจจะไม่เรียบนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเราวิ่งบางทีเราก็อาจจะต้องต้องดูพื้นบ้างดูข้างหน้าบ้างดูอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันก็อาจจะ ไปได้ถึงได้ไม่ช้าแล้วก็สมมุติถ้าเกิดว่าวิ่งแบบนั้นเนี่ยด้วยความที่ เราจะต้องพะวงหลายอย่างนะครับ พอไปถึง เป้าที่หมายปุ๊บที่เราจะไปอยู่เนี่ย เราก็อาจจะไม่ ได้ทันสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแล้วบ้างนะครับบางทีแบบถ้าเกิดไปไปถึงปุ๊บเราก็ไม่รู้ฝั่งตรงข้ามมาถึงไหนเกิดเขาวิ่งขึ้นมาอยู่ในแนวที่ที่สามารถสมมุติเราขึ้นซ้ายเขามาอยู่ในแนวขวาที่ที่อยู่ในแนวที่ยิงที่ยิงเราได้ง่ายเนี่ยโดยที่เราไม่รู้เนี่ยเพราะว่าเรามัวแต่วิ่งเนี่ยก็อาจจะโดนยิงได้เหมือนกันเพราะว่าขณะวิ่งไปปุ๊บเราก็ต้องก้มหน้าดูพื้นบ้างดูทั้งอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ก็อาจจะฝั่งตรงข้ามก็อาจจะขึ้นมาได้เร็วนะครับก็คือหลักๆก็คือวิ่งได้เร็วแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สังเกตให้ดีเราก็จะไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามอออยู่ตรงไหนแล้วบ้างนะครับแบบที่สองก็คือหาตำแหน่งก่อนขึ้นทีหลังนะครับซึ่งก็จะได้จะได้รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วบ้างยกตัวอย่างเช่นเวลากรรมการให้สัญญาณเริ่มปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดูว่าก่อนก่อนก่อนที่จะก่อนสำหรับคนที่เล่นแบบเนี้ยก่อนอื่นก็ต้องดูเลยว่าฝั่งเราเนี่ยตำแหน่งไหนที่สามารถจะเห็นพื้นที่ในฝั่งตรงข้ามได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเวลากรรมการให้สัญญาณเริ่มปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาวิ่งอาจจะขยับมาตรงจุดที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นทำเลที่สูงหรือว่าเป็นทำเลที่โล่งหรือเป็นทำเลที่มองฝั่งตรงข้ามได้สังเกตได้ง่ายว่าใครมาอยู่ตรงไหนแล้วบ้างมาอยู่ซ้ายขวากลางตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้พอเรากำหนดจุดได้แล้วว่าฝั่งตรงข้ามมาอยู่ตรงไหนหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆหาทางขยับขึ้นไปเพื่อที่จะเข้าไปเล่นว่าเราต้องไปถึงจุดนี้แล้วก็ไปยิงบังเกอร์นี้อะไรประมาณนี้นะฮะก็วันนี้ก็จะมีสองแบบที่จะมาแบ่งปันหนึ่งก็คือวิ่งให้เร็วไปยึดจุดนะฮะข้อดีก็คือยิงฝั่งตรงข้ามได้ในระยะหวังผลของปืนเราได้ดีนะฮะข้อเสียก็อาจจะมีที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สามไม่ได้มองให้ดีเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนแล้วบ้างเมื่อเราไปถึงในตำแหน่งที่สูงเพราะว่าขณะเดียวกันที่เราสามารถยิงฝั่งตรงข้ามได้แม่นมากขึ้นกว่าระยะไกลฝ่ายตรงข้ามก็ยิงเราได้ในระยะแม่นของเขาเหมือนกันนะฮะสำหรับอีกอย่างที่สองก็คือ สังเกตก่อนแล้วค่อยไป อันนี้ก็ค่อนข้าง safe นะครับ เพราะว่าเราก็จะดูแล้วดูแล้วว่าฝั่งตรงข้ามอยู่อยู่ประมาณไหนแนวไหนแนวซ้ายต่ำขวาต่ำขวาสูงซ้ายต่ำอะไรประมาณนี้สมมุติถ้าเกิดเขาซ้ายขึ้นมาสูงปุ๊บ ขวาเขายังต่ำอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะวิ่งแล้วก็เสียบขึ้นไปยึดพื้นที่ด้านขวาได้นะฮะประมาณนี้ก็คือดูก่อนแล้วค่อยค่อยๆดูเลือกดูว่าเอ๊ะวันนี้เราจะ เราจะไปทางไหนดีทางซ้ายทางขวาเพื่อที่จะไปยิงบังเกอร์ไหนนะฮะ ก็จังเรียกเขาเรียกว่าเล่นจังหวะสองโอเควันนี้ก็ แบ่งปันกันประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ก็มายิงกันนะครับ ลงชื่อก่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ